แม่ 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 ข้าวเสร็จหรือยังนะฮะ ฉันหิวจะตายอยู่แล้วนะ รอเดี๋ยวลูก รอเดี๋ยว แม่กำลังทำอยู่ อีกนิดนึงก็เสร็จแล้วลูก โอ๊ย ชักช้าจริงๆเลย คนยิ่งหิวหิวอยู่ด้วย อะไร นี่ ฉันรอแม่ทำกับข้าวให้ฉันกินอยู่นะ ทำไมมันเป็นเค้กล่ะ แถมยังเป็นเค้กไม่ไหม้อีก ทุเรศที่สุดเลย นี่กล้าลองดีกับฉันใช่ไหม จะแกล้งฉันใช่ไหม ไม่ไม่นะลูก คือแม่แม่เห็นว่าใกล้วันเกิดลูกแล้วก็เลยอยากจะทำเค้กให้ แต่ฉันหิวข้าว แม่กล้าลองดีกับฉัน นี่แน่ นี่ โอ๊ยอย่าลูก อย่า นี่แน่ นี่แน่ อย่าลูก อย่า แม่เจ็บ อย่าลูกสมศรีอย่าทำแม่ นี่แน่ นี่ คนยิ่งหิวหิวอยู่ด้วย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอ้ยลูกแม่เจ็บ แม่เจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วลูกเอ๋ย ตำนานผีเปรต สัตว์นรก ในห้วงกรรม บนโลกนี้มีข้อห้ามมากมาย ที่ว่ากันว่าหากใครได้ล่วงละเมิด ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายบิดามารดา ใช้วาจาลบหลู่ผู้มีพระคุณ ล่วงเกินพระสงฆ์ แอบขโมยของเซ่นของถวาย และอีกมากมายหลายอย่างที่เราได้กระทำลงไปทั้งๆที่รู้ว่าผิด บาปกรรมนั้นจะส่งผลให้เราต้องพบกับการทรมานในโลกหน้า เปรตมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตว่าเปรตา หมายความว่าผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว หรือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่หากกล่าวถึงในทางพระพุทธศาสนา เปรตจะหมายถึงสัตว์พวกหนึ่งที่เกิดในเปรตวิสัย อันเป็นอบายภูมิหนึ่งในสี่ ความเชื่อตั้งแต่โบราณได้กล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดคิดร้าย พ่อแม่ผู้มีพระคุณกับตัวเอง ชาติหน้าจะต้องเกิดไปเป็นเปรต พยอม พยอมเอ้ย แม่ขอดื่มน้ำสักหยดในแก้วน้ำของลูกได้ไหมลูก แม่อยากจะกินน้ำเหลือเกิน แม่ไปตักน้ำไม่ไหว โอ๊ย เนี่ย น้ำเนี่ยกว่าจะกรองได้ น้ำคลองบ้านเราสกปรกจะตาย กว่าฉันจะกรอง ฉันต้องใช้ชั้นกรองมาตั้งกี่ชั้น น้ำสะอาดแบบนี้ ฉันจะเก็บเอาไว้กินนะแม่ ถ้าแม่อยากหา แม่เนี่ยก็นู่นไปตักเลยไป โธ่ลูก แม่อายุแปดสิบเก้าสิบแล้ว จะดันด้นไปตักได้ยังไง แม่ขอกินนะ คำเดียวก็ได้ ไม่ ไม่ ถ้าอยากจะกินแล้วก็ แม่เนี่ยก็คลานไปหาเลย ฉันจะเก็บเอาไว้กินเอง เข้าใจไหมโอ๊ย มีแม่อยู่แค่คนเดียว น่ารำคาญจริงๆเชียว อย่าใจร้ายกับแม่นักเลย พยอม ตายไปจะกลายเป็นเปรต รู้ไหมลูก เปรตอะไรไร้สาระสิ้นดี ตายไปฉันก็เป็นนางพยอมเหมือนเดิมนี่แหละแม่แล้วก็พูดมากน่ารำคาญไม่เข้าเรื่องเลยไปดีกว่า โธ่เอ้ยลูกเอ้ยเกิดมาหน้าตานอกจากจะอัปลักษณ์แล้ว ยังจิตใจสกปรกตายไประวังเป็นเปรตนะลูกเอ้ย หลังจากที่สมศรีกับพยอมตายไปก็ได้ตกนรกพบกับความทุกข์ทรมานพอพ้นจากนรก ก็ต้องกลายเป็นเปรตเที่ยวขอส่วนบุญเพื่อที่จะได้หลุดพ้นบ่วงกรรมที่ทำเอาไว้ เปรตคือผีที่มีรูปร่างสูงโย่งเท่าต้นตาลคอยาวผมยาวตัวดำ ผอมโซแต่ท้องโต มีมือใหญ่เท่าใบตาลแต่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม ทำให้ผีเปรตมักจะหิวอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่สามารถกินอะไรได้มากพอ เปรตจึงมักจะชอบปรากฏตัวในงานบุญเป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้ก็เพื่อขอส่วนบุญเพื่อสั่งสมบุญให้มากพอจนสามารถไปเกิดใหม่ในชาติหน้าโดยไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ตามปกติแล้วมนุษย์ธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็นเปรตได้ด้วยตาเปล่า นั่นก็หมายความว่าการที่เราจะเห็นเปรตได้นั้น เราจะต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสม ซึ่งตามคำบอกเล่านั้นเปรตในทุกประเทศที่มีตำนานของมันจะระบุว่า มันมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์แต่ดูผอมแห้งผิวหนังไร้ชีวิต ไม่มีน้ำมีนวลแขนขาลีบพุงโรลำตัวเล็กยาวคอเล็กตีบ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลมาจากบาปกรรมที่มันเคยก่อเอาไว้ทำให้ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ง่ายๆอย่างพุงโรที่ต้องการอาหารจำนวนมากแบบนั้นมันกลับมีคออันเรียวเล็กและปากที่เท่ากับรูเข็ม นอกจากจะทำให้มันกินอะไรได้ยากแล้วมันก็ยังไม่สามารถร้องขออาหารเป็นภาษาพูดได้ทำได้เพียงส่งเสียงเล็กแหลมเหมือนคนผิวปากออกมาให้คนได้ยินเท่านั้น การพบเห็นเปรตถือเป็นเรื่องน่ารำคาญสำหรับมนุษย์ เพราะเมื่อเห็นมันขึ้นมาทีไร นั่นก็หมายความว่ามันต้องการจะขออะไรบางอย่างจากเราซึ่งก็มีบ้างที่บอกว่ามันต้องการเลือดหรือบ้างก็บอกว่ามันสามารถบันดาลใจเราด้วยการสร้างภาพหลอนหรือไม่ก็ปลอมตัวเป็นคนที่เรารู้จักเพื่อพูดให้เรามอบสิ่งที่มันต้องการได้ ถ้าใครพบเจอหรือได้ยินเสียงเปรตก็จงอย่าได้หวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเพราะทุกอย่างที่มันกระทำล้วนบอกเจตนาเพียงเพื่อขอให้เราอุทิศส่วนกุศลให้ให้มันได้พ้นจากความทุกข์ทรมานจากบาปกรรมที่มันเคยก่อเอาไว้ และกับผู้คนสมัยใหม่ เปรตก็เป็นเพียงตำนานเล่าขานของคนโบราณ ที่มีบางคนระบุว่าเปรตนั้นไม่ใช่ภูตผีที่ไหน มันเป็นเพียงเงาร่างใหญ่ของต้นไม้ใหญ่ บางก็ว่าเป็นเงาของต้นตาล ผสมกับจินตนาการของคนสมัยก่อน ที่ต้องเห็นอะไรผิดปกติในยามค่ำคืนกันอยู่เสมอ เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ดังนั้นการเห็นอะไรแปลกๆในที่มืด ก็ทำให้พวกเขาต้องหวาดกลัวจนจับไข้ได้ แต่ไม่ว่าเปรตจะมีจริงหรือไม่ เราเป็นคนกันอยู่ทุกวันนี้ ก็จงอย่าได้ลืมกระทำความดี อย่าเถียงพ่อแม่ให้ท่านเสียใจ อย่าทำร้ายผู้มีพระคุณ ตอบแทนเลี้ยงดูท่านตามที่สมควร เพราะอย่างน้อย วันใดที่เราตายไป จะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะได้ไปผุดไปเกิด หรือต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดกลายเป็นเปรตกันนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ